ไงทุกท่านไม่ได้เจอกันสักพักเลยนะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ101 Sam Lab แลบวิจัยเรื่องไร้สาระกับผมดรมาสผู้วิจัยเกี่ยวข้องกับเรื่องไร้สาระและ
คริสซังค่ะ AI ผู้ช่วยค่ะ
มาคราวนี้เราก็กลับเข้าสู่รายการหลักของเราแล้วพี่ซังเองก็หายไปนานเลยเนาะ
ใช่แล้วค่ะนึกว่าจะลืมกันแล้วสิและหัวข้อในวันนี้จะพูดเรื่องของเกมหรืออนิเมะเหรอคะ
คนดูก็คงจะเห็นชื่อคลิปกันแล้วใช่แล้วล่ะหัวข้อคราวนี้เราก็ยังพูดในเรื่องของเกมที่เป็นหัวข้อที่เกี่ยวข้องกับเกมเมอร์โดยตรงมันอาจจะเป็นสิ่งที่เรียกว่าเป็นวัฏจักรวนลูปไม่สิ้นสุดเป็นความทุกข์ระทมที่ไม่อาจหลุดพ้นได้
ทำไมฟังดูแล้วน่ากลัวจังเลยค่ะ
เข้าสู่หัวข้อวิจัยที่31หลักการเกมหมา อาจจะมีบางคนที่สงสัยว่าเกมหมามันคืออะไรกันแน่ถ้าเอาคำนี้ไปถามคนทั่วๆไปที่เขาไม่ได้เล่นเกมเลยคำตอบของมันอาจจะเป็นเกมเลี้ยงหมาก็ได้ดังนั้นคำว่าเกมหมามันเป็นคำเฉพาะเจาะจงที่ไม่ได้ถูกใช้อย่างเป็นทางการแต่เป็นคำที่ผู้เล่นจำนวนมากใช้เรียกเกมประเภทหนึ่งเกมที่สร้างความรู้สึกทั้งรักและเกลียดไปพร้อมๆกันเกมที่ทำให้ผู้เล่นรู้สึกหงุดหงิดโกรธหรือหัวร้อนกับประสบการณ์แย่ๆจนบางครั้งถึงขั้นต้องลบเกมทิ้งไปเลยแต่ในเวลาไม่นานก็กลับมาโหลดเล่นใหม่เหมือนเดิมราวกับติดอยู่ในวัฏจักรวนลูปไปเรื่อยๆนะถ้าถามว่าเกมหมาน่ะมันเป็นเกมที่ดีไหมต้องบอกเลยว่าการที่ขึ้นชื่อว่าเกมหมาฉันใดมันเป็นเกมที่ดีเช่นนั้นแน่นอนแต่ปัญหาส่วนใหญ่ของเกมหมานั้นมันไม่ได้เกิดที่ตัวเกมไปซะทีเดียว
แล้วมันเกิดขึ้นจากอะไรเหรอคะ
คนเล่น ส่วนประกอบของเกมหมามันจะประกอบไปด้วยตัวเกมอินเทอร์เน็ตและก็คนจำนวนหนึ่งแต่ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาหลักของเกมหมาจริงๆเนี่ยมีคำถามที่อยากจะลองถามคนดูให้วิเคราะห์เล่นๆก่อนว่าในประเภทของ Single Player เราสามารถเรียกว่าเกมหมาได้ไหม บางคนอาจจะตอบว่าได้หรือบางคนอาจจะตอบว่าไม่ได้ในมุมมองของทางเราเองก็มีเหตุผลว่าทำไมเกม Single Player ไม่สามารถเรียกว่าเกมหมาได้เหตุผลที่ 1 เกม Single Player ขึ้นชื่อว่าเป็นเกมเล่นคนเดียวปัญหาที่เกิดขึ้นในเกมส่วนใหญ่ล้วนแล้วเป็นสิ่งที่คาดเดาได้ว่าการกระทำของ NPC ศัตรูหรือสิ่งอะไรก็ตามแต่มี pattern ที่ตายตัวชัดเจนเช่นถ้าทำเสียงดังศัตรูก็จะรู้ตัวถ้า player ไปทำร้าย NPC อย่างไก่ก็เตรียมรับผลกรรมเอาไว้ได้เลย เหตุผลที่ 2 ของเกม Single Player ส่วนใหญ่มักจะทำให้คนเล่นผ่านได้ต้องยอมรับเลยว่าในบางเกมมันทำมายากจริงจนแทบอยากจะทุบคอมทิ้งเลยแต่ถ้าเราเรียนรู้ Move Set และเข้าใจระบบมันก็จะผ่านไปได้มันอาจจะมีแค่ไม่กี่เกมที่ศัตรูหรือบอทคาดเดาไม่ได้บ้างดังนั้นใครที่ใช้คำว่าไอเกม Single Player เนี่ยคือเกมหมาก็อาจจะสวนกลับไปว่า ในผลที่ 3 เกม Single Player มันมีจุดจบ มันอาจจะมีบางเกมที่ทำการวน loop เป็นรอบๆ แต่ส่วนใหญ่เกมที่เป็นเนื้อเรื่องมันจะมีจุดจบที่ชัดเจน ก็สามารถทำให้เราหลุดพ้นจากวัฏจักรออกไปได้ ดังนั้นนี่น่าจะเป็นเหตุผลที่ใหญ่ที่สุดที่จะบอกว่าเกม Single Player ไม่ใช่เกมหมานั่นเอง
และเกมประเภทไหนนะคะที่ใช้คำว่าเกมหมาได้ล่ะคะ
Multiplayer Game Multiplayer เนี่ยจะมีรูปแบบการเล่น 2 รูปแบบหลักๆคือ PVP และ PVE จริงๆมี Cooperation ด้วยแต่อันนั้นไม่นับก็แล้วกันเนาะมาในส่วนของ PVE กันก่อน PVE ย่อมาจาก Player versus Environment เป็นรูปแบบของเกมที่ต้องอาศัยความร่วมมือเพื่อต่อสู้และช่วยเหลือกับเกมที่ถูก setting มา โดยในรูปแบบนี้มันก็ไม่ค่อยต่างกับรูปแบบของเกม Single Player เท่าไหร่ใช่ไหมต่างกันตรงที่เล่นด้วยกันหลายคนได้ ในเกม PVE ส่วนใหญ่นั้นมักจะจบสวยกันทั้งนั้น ย้ำว่าส่วนใหญ่นะ ดังนั้นในเกม PVE ก็ยังไม่ใช่แนวทางที่เราจะเรียกว่าเกมหมาได้
ใน PVE โลกยังสดใสอยู่สินะคะ
แต่หลังจากนี้ไปนี่คือเนื้อหาที่แท้จริงของคำว่าเกมหมา PVP Player vs Player การต่อสู้ที่คาดเดาไม่ได้ว่าในแต่ละเกมนั้นจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไร ส่วนใหญ่จะต้องทำการคาดเดาในรูปแบบการเล่นของมนุษย์ไม่ใช่ระบบเกมเพียงอย่างเดียว ซึ่งนั่นคือเสน่ห์ของเกม PVP การเล่นในแต่ละครั้งจะไม่มีวันเหมือนกันเลย เราสามารถเล่นด่านเดิมๆได้เป็นร้อยๆกว่ารอบก็ยังได้อะแต่ว่าเกมที่มักจะมีปัญหาเรื่องเกมหมาอยู่บ่อยๆเนี่ยจะมีทั้งหมด 3 แนวเกม นั่นก็คือเกม Moba Fps และ Battle Royale งั้นเราจะมายกตัวอย่างในแต่ละแนวเกมว่าสาเหตุของการเกิดเกมหมานั้นมีอะไรบ้าง มากันที่แนวเกมเกมแรก Moba ถ้าเราจะนึกถึงเกมที่เป็นของขึ้นชื่อของแนว Moba ก็คือ Dota LOL ROV เกมดังๆก็น่าจะประมาณนี้โดยรูปแบบของเกมคือการรวมทีม 5 ปะทะ 5 ด้วยการตีฐานใหญ่ของอีกฝั่งให้แตก นี่คือหลักการง่ายๆของเกม Moba โดยเกมจะต้องใช้กลยุทธ์และการร่วมมือของทีมทั้ง 5 คน ถ้าทีมมีความเข้าใจซึ่งกันและกันเป็นอย่างดี ก็จะสามารถเล่นได้อย่างไม่มีปัญหาอะไรมาก แต่ถ้าทั้ง 5 คนเต็มไปด้วยคนแปลกหน้าที่ไม่รู้จักยอมคนและไม่เคยโทษตัวเอง นี่แหละคือปัญหา
เละแน่นอนนะคะ
งั้นเราลองมาดูสาเหตุกันดีกว่าว่าสาเหตุที่ทำให้เกิดเกมหมาใน Moba มีอะไรบ้าง สาเหตุที่ 1 การแย่งตำแหน่งการเล่น เป็นเรื่องปกติมากๆที่ผู้เล่นจะมีตัวละครที่ชื่นชอบ และตัวละครที่มั่นใจว่าเล่นได้แน่ๆ ซึ่งปัญหาที่พบกันในส่วนใหญ่ คือการแย่งเล่นตัวละครโจมตีหลักหรือที่เรียกกันว่า carry แน่นอนว่าใครๆก็อยากจะเป็นพระเอกในเกมเกมนั้น ซึ่งรูปแบบการเล่นของทีมจำเป็นจะต้องมีการแบ่งสายเพื่อการเล่นไม่ว่าจะเป็นแท้งที่ช่วยป้องกันแนวหน้าและการโจมตีหนักสาย sup ที่ต้องคอย support buff ต่างๆ ที่ทำให้ทีมเก่งขึ้นหรือ debuff ฝั่งศัตรูให้อ่อนแอลง สายก่อกวนเพื่อรบกวนสมาธิฝั่งตรงข้ามทำให้แผนของฝั่งศัตรูเสีย สายเทคนิคที่ต้องฟาร์มเงินในป่าเพื่อทำการโจมตีหนักหรือบุกทะลวงในช่วงท้ายเกม ซึ่งรูปแบบมันก็ไม่ได้ตายตัวแบบต้องมีแท้ง2 carry 1 support 1ป่า 1 มันสามารถปรับตามทีมของผู้เล่นได้ แต่ต้องสมดุลทีมด้วยนะ ไม่ใช่ไม่ carry 5 ตัวเลย ปัญหาของมันอยู่ที่ว่าบางคนที่เล่นตัวละครตัวนั้นอยู่ตัวเดียวตลอดทั้งเกมเลย เกมอ่ะมีตัวละครให้เล่นมากกว่า 20 ตัว ดันไม่ยอมเปลี่ยนรูปแบบการเล่นอื่นๆเลย มันเลยทำให้เป็นการทับลายคนอื่นไปซะอย่างนั้น ซึ่งผมเข้าใจว่าการเล่นตัวละครที่ถนัดมันเป็นเรื่องที่ดีในการไต่ rank แต่ว่ามันจะดีกว่าไหม ถ้ามีตัวถนัดเพิ่มขึ้นอีกสัก 3-4 ตัว แต่เป็นคนละสายกันอะการยอมเปลี่ยนตัวละครให้คนอื่นได้เล่นบ้างเป็นเรื่องที่ดี ถึงอาจจะแพ้ไปบ้าง อย่างน้อยคุณก็ด่าคนที่เล่น carry ได้อย่างเต็มปากเลย
ไม่สนับสนุนการด่านะคะ
แวนไม่กล้าเล่นหน่อยวะ กล้าในอยู่แต่ในป้อมใครจะตีถึงวะเนี่ยมึงไปโดนงัดไอ้ควายบ้าปะเนี่ย
สาเหตุที่ 2 หิว kill ในการเริ่มช่วงต้นเกม การที่อยากได้ First Blood เนี่ยมันเป็นการเปิดเกมที่ดี แต่บางทีการที่หวังจะ kill ฝั่งตรงข้ามมากเกินไป โดยไม่มีแบบแผนเลย มันทำให้ละเลยสิ่งรอบๆตัว ในเคสแปลกๆ ไม่ตายเพราะป้อม ก็ตายเพราะลูกสมุน ผมเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคนที่เล่นเกมแนว MOBA การตายเพราะ creep เนี่ยมันเสียศักดิ์ศรีขนาดไหนนะ ในการ kill แต่ละครั้งนั้นจะต้องเช็คสิ่งรอบตัวให้ดี ถ้าหน้ามืดตามัวก็กลายเป็นว่าเป็นตู้ ATM ไปแจกฝั่งตรงข้ามที่ทำให้ฝั่งศัตรูเก่งขึ้นแทน
อย่าลืมเช็ครอบตัวด้วยนะคะ
สาเหตุที่ 3 การด่า นี่คือสาเหตุหลักของการเรียกว่าเกมหมาได้อย่างเต็มปาก วาทศิลป์ของเกมไหนที่ด่าได้โหดที่สุดต้องยกให้เกมแนว MOBA เป็นอันดับหนึ่งเลยในมุมมองของผมเองนะ ซึ่งการพิมพ์ในอย่าง LOL ก็นับว่าหนักแล้ว แต่ใน ROV เนี่ยกับการเปิดไมค์ได้ เรียกได้ว่าคือความบันเทิงเลยละ บางทีอาจจะมันยิ่งกว่าดูหนังจอห์นวิกทั้งเรื่องซะอีก
เอ
เหี้ยมึงโง่ปะล่ะมึงลองดูดิ
อมันโง่อะไรเอาโง่เวลามาไอ้คู่แล้วมาไอ้เหี้ย
มึงคิดดูดิ ก่อนมึงจะด่าเขามึงคิดดูดิ
อาการคนหัวร้อน
ซึ่งก็ไม่ได้คาดหวังหรอกว่าจะให้สังคมของเกมมาพูดกันดีๆพูดสุภาพกันมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วยังไงก็ต้องเจอคนที่พิมพ์ด่าเก่งกว่าเล่นเกมให้เป็นซะอีก นี่คือตัวอย่างคร่าวๆของเกม MOBA ใครที่เจอเหตุการณ์อะไรที่ทำให้รู้สึกว่าเกม MOBA คือเกมหมา
ก็มาคอมเมนต์ได้เลยนะคะ
แนวเกมต่อไป Fps หรือ First Person Shooting จริงๆ เกมยิงเนี่ยค่อนข้างมีให้เล่นเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็น Call of Duty Battlefield Rainbow Six ล้วนแล้วเป็นเกม FPS ทั้งนั้น แต่เกมที่ผมพูดมาทั้งหมดนั้นเรายังไม่รู้สึกถึงกลิ่นอายของเกมหมามากนัก แต่มันมีเกมที่อยู่ในหมวดหมู่ของเกมหมา นั่นก็คือ Counter Strike และ Valorant เกมที่ต้องอาศัยทีมเช่นเดียวกันกับ Moba เลยซึ่งเกมแนวนี้โหมดที่นิยมมากที่สุดก็คือฝั่งโจรจะเป็นคนวางระเบิด ฝั่งตำรวจคือคนเก็บกู้ระเบิด หรือจบด้วยการฆ่าฝั่งใดฝั่งหนึ่งให้หมด นี่คือหลักการคร่าวๆของเกมแนวนี้ งั้นเรามาดูสาเหตุกันดีกว่าว่าเกมประเภทนี้ทำไมถึงเรียกว่าเกมหมา สาเหตุที่1 Flashbang นี่เป็น moment สุดแสบตาของเหล่าชาวเกมเมอร์สาย FPS ที่มักจะเจอกันจนเป็นเรื่องปกติระเบิดแสงอาจจะยังไม่รุนแรงพอ ถ้าจะทำให้เกมนั้นเรียกเกมหมาได้ ถ้ามันยังไม่มากพอ
Yeah, cool. Kill him. Nice. Keep going, keep going, keep going. Close one.
Flashing left side.
Close, close. Two, two, two. One more, one more.
One more, one more. So blind.
Yeah. Keep going, keep going, keep going. Flash left.
One gen.
Tons.
ระเบิด flashbang มักจะถูกใช้ในการทำลายการมองเห็นและการได้ยินของศัตรูชั่วคราว สามารถทำให้พลิกเกมได้เพียงเสี้ยววินาที แต่ถ้าปาพลาดหรือเจอระเบิด flashbang จำนวนมากๆเนี่ยก็แทบจะลบเกมทิ้งเลยล่ะ
เจอแบบนี้อย่าลืมไปหาหมอสายตาด้วยนะคะ
สาเหตุที่ 2 การใช้โปรในทุกๆเกมการใช้โปรเป็นเรื่องที่น่ารังเกียจของสังคมในโลกของเกมไม่ว่าจะเป็นโปรล็อกหัว aimbot โปรมองทะลุกำแพง wallhack โปรลดแรงดีดปืน no recoil ในการใช้โปรในแต่ละเกมก็เป็นเหมือนแมวจับหนู พอโดนแบนก็จะมีโปรใหม่ๆที่แก้ทาง anti โปรออกมาใช้ได้เสมอ แล้วก็มักจะเคยได้ยินอยู่บ่อยๆว่าประเทศที่มีการใช้โปรมากที่สุดคือประเทศอะไรหลายๆคนคงคิดว่ามันต้องเป็นประเทศนั้นแน่ๆเลย ไม่ใช่ประเทศจีน
เอ๊ะ ไม่ใช่จีน และเป็นประเทศอะไรเหรอคะ
จากรายงานของเว็บไซต์ USwiss ในหัวข้อ Research Review the Nationalities that Cheat the Most at Video Game ของปี 2021 อันดับหนึ่งของประเทศที่มีการแฮกเกมมากที่สุดคือประเทศรัสเซียรองลงมาอันดับ 2 อิตาลี อันดับ 3 อิสราเอล อันดับ 4 ญี่ปุ่น อันดับ 5 สวีเดน ดังนั้นไม่แปลกใจเลยว่าในเกมอย่าง Valorant Counter Strike ต้องมีพวกไม่มีสัมมาสำนึกใช้โปรเพื่อความสุขของตัวเองที่เป็นเหตุผลของเกมหมา สาเหตุที่ 3 เกาะเบาะไม่ว่าจะเป็นยุคเด็กล้านเกม หรือโลกออนไลน์ย่อมต้องมีผู้เกาะเบาะเป็นนักปราชญ์ผู้อย่างรู้อนาคต และมักจะมีคำพูดประจำว่าบอกแล้ว ในขณะที่ตัวเองเพิ่งโดนสอยไป นี่อาจจะเป็นการกระทำที่อาจจะช่วย หรืออาจจะรบกวนสมาธิกันแน่ การเล่นเกม Fps นั้นมันต้องใช้สมาธิค่อนข้างสูงมากๆ เพราะมันวัดกันเพียงแค่เสี้ยววินาทีในการพลิกเกมได้เลย แต่การที่มีเสียง รบกวนอยู่ข้างหู มันก็แทบจะปั่นประสาทและลดการโฟกัสเกมมาเยอะมาก ดังนั้นคนที่ตายไปแล้วก็ช่วยสงบปากสงบคำของตัวเอง และตั้งใจเล่นในรอบต่อไปดีกว่า
คนตายพูดไม่ได้นะคะ
จริงๆแล้วยังมีสาเหตุอีกมากมายในเกม Fps แต่ถ้ายังไล่ต่อไปเนี่ยคลิปนี้อาจจะยาวเกินไป งั้นมาอีกเกมกันดีกว่า Battle Royale นี่เป็นอีกหนึ่งเกมประเภทยอดฮิตที่ต้องเจอคน 100 คน เพื่อเอาตัวรอดจนเหลือ 1 คน หรือ 1 ทีม เกมที่เรานึกถึงก็คงไม่พ้น PUBG Apex Fortnite แล้วก็ Free Fire เกมนี้โดยส่วนใหญ่จะเป็นการจับทีม 3 คนที่ต้องร่วมมือกัน เพื่อที่จะเอาตัวรอดจาก 100 คน งั้นเรามาดูสาเหตุของเกม Battle Royale ดีกว่าว่ามันมีสาเหตุอะไรกันบ้างที่เรียกว่าเกมหมา สาเหตุที่ 1 AFK มันเป็นคำย่อมาจาก away from keyboard หรืออยู่ห่างจากคีย์บอร์ด นี่เป็นหนึ่งสาเหตุที่น่าปวดหัวของชาวเกมเมอร์ เล่นเกมแบบไม่เล่นเกม ผมเองก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าถ้าไม่พร้อมเล่นแล้วจะเข้ามาเล่นเกมเพื่อ ซึ่งมันอาจจะมีสาเหตุอย่างแม่ใช้ไปล้างจานเน็ตมีปัญหาโยนเกม ฉะนั้นใครที่จะโดดร่มก็เคลียร์ตัวเองให้เรียบร้อยก่อน ไม่งั้นจะทำให้ทีมมาเดือดร้อนเอา สาเหตุที่ 2 ไม่ชุบเพื่อน อันนี้น่าจะเป็นอีกหนึ่งปัญหาที่ทำให้หัวร้อนได้เลย ซึ่งในเกมประเภทนี้ส่วนใหญ่เมื่อเราถูกยิงแล้วอะตัวเกมจะยังไม่ให้เราตายในทันที สามารถให้เพื่อนวิ่งมาชุบได้ แต่บางทีการชุบของเพื่อนเนี่ยจะให้เราไปชุบในดงกระสุนเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องใช่ไหมแต่ว่าก็มีอีกประเภทหนึ่งที่ไม่สนใจเพื่อนร่วมทีมเลยทั้งที่ไม่มีศัตรูแล้วนะ แต่ก็เดินผ่านไปเลยโดยไม่สนใจอะไร มันก็เป็นเรื่องน่าปวดหัวของเพื่อนร่วมทีมนะดังนั้นการชุบทีมีใบเนี่ยก็ดูสถานการณ์ให้ดี อย่างน้อยก็ช่วยชุบให้หน่อยก็ได้ ถ้ามันไม่เหนือบ่ากว่าแรงอะไร
What the fuck? He shot me out. I got him low. I got him low. Res him, you fucking. Why aren't you resing?
สาเหตุที่ 3 โทรหรือเกรียน แน่นอนว่าเกมประเภทนี้ถ้าไม่มีเกรียนก็อย่าเรียกว่าเกมออนไลน์เลย ไม่ว่าจะเป็นการเป่าไมค์ ไมค์ระเบิด ไปยังเพื่อนพาไปแตก ล้วนแล้วก็เป็นปัจจัยที่ทำให้กลายเป็นเกมหมาได้ ซึ่งปัญหานี้มันแก้อะไรไม่ได้อยู่แล้วนะ มันขึ้นอยู่ที่ตัวบุคคลที่เราไปเจอเลย นี่คือสาเหตุตัวอย่างคร่าวๆในแต่ละเกม แต่เราจะมาลองมามองในมุมเชิงจิตวิทยาหน่อยว่าในเกมหมาเนี่ยที่ผู้คนทนเล่นอยู่ในลูปของความเจ็บปวดนี้ไปเรื่อยๆเนี่ยมันเป็นเพราะอะไร และมันส่งผลอะไรได้บ้าง ข้อที่ 1 ความคาดหวัง ความคาดหวังเนี่ยเป็นเรื่องที่ทุกคนมีอยู่แล้ว ซึ่งโดยเฉพาะในประเภทของเกมหมาเนี่ยการหวังที่จะชนะสักเกมหนึ่งไปเป็นเรื่องที่หอมหวาน มันทำให้เกิดการหลั่งสารโดพามีนหรือความสุขระยะสั้นเป็นวงจรเสพติดรางวัล แต่ถ้าเมื่อแพ้เนี่ยจะเกิดสภาวะความเครียดตามมา ซึ่งอาจจะเล็กน้อยมากสำหรับคนบางคน แต่สำหรับบางคนมันอาจจะส่งผลต่อการใช้ชีวิตได้เลย ข้อที่ 2 การสูญเสียการควบคุมตัวตน การที่เราเล่นเกมหมาและแพ้กัน10 ตาติดเนี่ยความรู้สึกนั้นจะส่งผลให้อารมณ์ครอบงำสมองส่วนประเมินเหตุผลจะทำงานลดลงทำให้เกิดพฤติกรรมหุนหันพลันแล่น เช่นด่าเพื่อนในเกม ทุบโต๊ะทำลายข้าวของรวมไปถึงการลบเกมทิ้งด้วย คือถ้าลบเกมทิ้งไปเลย ไม่โหลดมาเล่นใหม่อีกมันโอเคนะ แต่ถ้าในระยะเวลาสั้นๆ หลังจากลบเกมทิ้งไปแล้ว เช่น ลบวันนี้พรุ่งนี้โหลดใหม่ ก็นับว่าเป็นพฤติกรรมที่สูญเสียการควบคุมตัวตนเช่นเดียวกัน แต่มันก็ไม่ได้รุนแรงขนาดนั้นนะ ข้อที่ 3 อาการสต็อกโฮล์มในเกม ผู้เล่นน่ะรู้นะว่าเกมเนี้ยทำให้เครียด แต่ยังรู้สึกผูกพันและกลับมาเล่นซ้ำได้เสมอ เกิดจากความสัมพันธ์เชิงอารมณ์ระหว่างผู้เล่นกับเกมที่ทั้งให้ความสุขและความเจ็บปวดเหมือนสภาวะความรักเลย ที่รู้ว่าแฟนคนนี้นิสัยไม่ดี เจ้าชู้ แต่ก็ยังรักเขาสุดหัวใจ และหวังว่าแฟนคนนั้นจะดีขึ้นได้ในอนาคต
จะดีขึ้นได้จริงๆเหรอคะ
ของพวกนี้วัดกันที่สันดานแต่ละคนเลยนะ ข้อที่ 4 การแพร่พฤติกรรมก้าวร้าว อันนี้เราค่อนข้างเห็นได้ชัดพฤติกรรมหัวร้อนและการโทษผู้อื่นโพสต์ด่าต่อหน้าผ่านโซเชียลเอามาแขวนในกลุ่มดราม่าทำให้เกิดบรรทัดฐานทางพฤติกรรมเชิงลบนั่นเอง โดยสรุปทั้งหมดแล้วเกมหมามันส่งผลอะไรกับผู้เล่นไหมคำตอบนั้นมันขึ้นอยู่กับผู้เล่น ถ้าคนเล่นมีพฤติกรรมที่ควบคุมตัวเองได้ มีวุฒิภาวะมากพอ รู้จักแพ้ยอมรับแก้ไข หรือเปลี่ยนความโกรธเป็นความฮาได้เนี่ยก็นับว่าสอบผ่านในการเล่นเกมหมาแล้ว แต่ถ้าพฤติกรรมของคนเล่นนั้นตรงข้ามกับที่พูดมาทั้งหมดแล้วก็มันอาจจะส่งผลร้ายในการเล่นเกมก็ได้ อย่างน้อยก็ส่งผลต่อสภาวะจิตใจของผู้เล่นนั่นแหละถึงจะไม่ได้รุนแรงมากก็เหอะแต่คนที่ควบคุมสภาวะทางอารมณ์ได้ไม่ดีมันก็อันตรายใช่ไหมเกมพวกนี้มันเลยมีเรทอายุในการเล่น แต่ว่าสภาวะทางอารมณ์และวุฒิภาวะเนี่ยมันวัดที่อายุไม่ได้เนาะดังนั้นก็จะบอกว่าถ้ารู้สึกว่าเกมนี้มันทำให้เราเครียดอาจจะต้องลองมาปรับอารมณ์กันใหม่หรือหยุดเล่นไปเลยย่อมดีกว่ามันมีเกมให้เล่นอีกมากมายที่ไม่ต้องเครียดขนาดนั้นไปเล่น Roblox ก็ได้
Roblox มันดีเหรอคะ
ก็ไม่ค่อยแน่ใจเรื่องนี้เท่าไหร่ที่ได้ยินมาว่ามีพวกเด็กน้ำลายยืดอยู่เยอะด้วยนะ
อย่าไปด่าเกมเขาสิคะ
จบแล้วสำหรับเนื้อหาหลักการเกมหมา ซึ่งมันอาจจะมีข้อมูลผิดพลาดอะไรอยู่บ้าง ก็ขออภัยด้วยกันละกันนะ ถ้าผมเองเป็นคนที่ไม่ได้ชอบเล่นเกมแนวนี้อยู่แล้ว แต่ก็ไม่นั่งดูสตรีมเมอร์ดูคนเล่น ก็เลยเอามาวิจัยและก็สังเกตพฤติกรรมของคนเล่นนั้นๆยังไงก็ตามใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe
เพื่อเป็นกำลังใจในการคลิปต่อไปด้วยนะคะ
วันนี้ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าไว้เจอกัน
ไว้เจอกันค่ะ บ๊ายบาย